โอ้ ร้านถ่ายรูปด้วยนี่ เพิ่นขายบ่น้อย่างมาตั้งไกลก็ปวดขาเด้อ
โอ๊ย
มองหาพระแสงเหรอครับ
บ้ากาม ยามเว็นก็ยังกล้าเฮ็ดเนาะ
อย่านะ
โรคจิตบ้ากามอีหลีวะ
คุณอย่ามองคนที่ภายนอกสิครับ ภายในผมไม่เล็กนะครับ พอดีผมจะมาหาซื้อร้านถ่ายรูปอะคุณพอจะรู้จักเจ้าของร้านไหมครับ
อือลืนอาลาดแบบนี้เนี่ยนะ สิมีปัญญาซื้อ หุย บักขี้แข้ว
ใส่ดาวเทียมตีนแตกเขิบ เล็บตีนดำตัวมอทอ
โอ้ อีขี้แข้ว
เร็วๆ แหน่บักจ่อย ลูกค้าเพิ่นเร่งแล้ว
ตกลงร้านกูหรือร้านผู้ใดวะ
เอ้า จ่มแท้ บักขี้แข้ว
กูบ่ได้ขี้แข้วเด้ล่ะ ก็ฟ้าวเร่งให้อยู่นี่ ฟ้าวอีหยัง
สวัสดีครับ ผมรวยครับ
บักนี่มันเป็นบ้าติวะ อยู่ซื่อก็ย่างมาบอกว่าเจ้าของเป็นควย โอ้
สวัสดีครับ ผมรวยครับ เอ้า นี่บ่เข้าใจหยังวะ กูอ้วน
มีหยังบักอ้วน
กูว่าสิมาซื้อร้านถ่ายรูปเนี่ย จัก 20 บาท มึงสิขายบ่
ขาย
เอ้า มื้อนี้แหม คือขายง่ายแท้
สรุปสิขายบ่ครับ
มึงถามมาร้านกูเป็นร้านขนมแท้ มึงสิเอาเงิน 20 บาท 30 บาทมาซื้อของกู กูสั่งมาจากว่าเท่าใดเท่าใด ขอ 40 บาทได้บ่ซั่นน่ะ
เอ้า สรุปสิได้บ่ป้ายนะ
มึงก็สงฝ่าวแท้ผมคุยเรื่องกับสร้างหาเลยเมื่อซ้ำมื้อนี่คุณไม่ได้ยินบ่ ถ้าคุณฝ่าวน่ะคุณก็ไปเบิ่งป้ายหน้าก่อนเลย
ป้ายนะ ป้ายนะ บักจ้อย
โอ้ย นี่มัน conductor กูบักขี้แค้ว
เขาเอิ้นว่า character บอกวัน
เถียงกันอยู่นั่นยามใดสิได้ป้ายนะโดนบ่
โอ้กูก็คือบอกมึงแล้วว่าให้ไปป้ายหนา ป้ายหนามันจังเร็ว
เสร็จแล้วจังไดต่อ
เอียงของมึงอีกเนี่ย
ก็มึงบอกกูไปป้ายกูก็ไปป้ายเนี่ยกูไปมาตั้งสองป้ายเสี่ยวอีหยังอีก
โอ้ยมันคนละป้าย กูบอกให้มึงไปป้ายแต่อันเนี้ยมันป้ายแต่บอกให้มึงอะไปมองป้ายมึงก็คือว่าป้ายกูว่ามึงเนี่ยมึงไม่ได้ป้ายดอก
แต่กูสิป้าย
ซุ่มขี้เขียว